อัปเดตอาการล่าสุดนะครับของนางเอกสาวดาวรุ่งอย่างน้องแอนนา พรีชญา ฟีนิกซ์เสียงอีสานนะครับที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงลำเรื่องต่อกรในฉากที่ 3 นะครับ ประสบอุบัติเหตุตกนะครับลงจากรถแต่งตัวนะครับ ซึ่งมีความสูงแล้วก็เป็นบันไดชั่วคราวนะครับ ก็ได้มีการอัปเดตนะครับผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับแอนนาฟีนิกซ์เสียงอีสานแฟนเพจนะครับ ซึ่งมีข้อความระบุว่า วันนี้เกิดอุบัติเหตุ แอนนาตกบันไดรถแต่งตัวก่อนขึ้นฉาก 3 อาการเบื้องต้นสาเหตุคือรีบแล้วเหยียบชายเสื้อ เนื่องจากซุ่มซ่ามโดยนิสัยเลยเจ็บตัว พยายามดึงเชือกแล้วแต่เชือกขาดฟาดหน้า เจ็บกว่าเดิมอีก ตอนนี้เจ็บจริงไม่ตลก ปวดตรงหลังช่วงล่างไปถึงต้นขา เลยต้องลาฉาก 5 ฉาก 7 และเต้ยลา เพราะแสดงแล้วฉาก 3 เจ็บแฮงขึ้นไหว แต่ถ้าฟ้อนตลกมากเพราะเจ็บ เลยต้องลาทั้งเจ็บทั้งขำตัวเอง หลักๆคือไม่ใช่ครั้งแรก แต่ครั้งนี้เจ็บสุด ขอบคุณเด้อ นางเอกสาวผู้บ่มีความเรียบร้อยแม้แต่นิด หลังมีการโพสต์ข้อความนี้ออกไปนะครับ ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับต่างๆ เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจแสดงความห่วงใยให้กับน้องแอนนาฟีนิกซ์เสียงอีสานกันอย่างมากมายนะครับ และล่าสุดนะครับ เมื่อช่วงก่อนค่ำที่ผ่านมานะครับ น้องแอนนาฟีนิกซ์เสียงอีสานนะครับ ก็ได้มีการอัปเดตอาการว่าหลังจากที่ประสบเหตุมาแล้วเนี่ย อาการณปัจจุบันนะครับ มีอาการอย่างไรบ้าง ไปรับฟังผ่านคลิปที่ทางน้องแอนนาได้มีการโพสต์พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะน้องแอนนาค่ะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอาการล่าสุดนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ตกบันไดตรงที่รถแต่งตัวนะคะ มันก็สูงจักหน่อย มันเป็นบันไดพับฉุกเฉินนะคะ ที่เราใช้ชั่วคราวเนื่องจากว่ายังบ่ได้ไปเอาบันไดที่อยู่บ้านพักนะคะ ซึ่งบ้านพักก็คืออยู่อุดร ตอนนี้เราก็ใช้บันไดฉุกเฉินไปก่อน แล้วทีนี้ก็เลยฟ้าวเหยียบชายแขนเสื้อเจ้าของ ก็เลยสะดุดล้มค่ะหงายหลังลงไปเลย ก็เจ็บตรงหลังตรงนี้ แล้วก็มีเชือกขาดโดนปากก็ปากแตกนิดนึง แล้วก็มีแผลตรงนี้นะคะ มีรอยนิดหน่อย เมื่อคืนนี่ก็เลยได้ลาฉาก5ลาฉาก7แล้วก็ลาเต้ยลานะคะบ่ได้ขึ้นนำเพิ่นเนื่องจากว่ามันตึงคักปวดบ่ไหวนะคะแต่ว่าตอนนี้อาการเบื้องต้นก็คือมื้อนี้ก็สิเฮ็ดงานปกติค่ะ เจ็บอยู่จักหน่อยแต่ว่าทนไหวอยู่นะคะก็อาการดีขึ้นกว่ามื้อวาน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยความเป็นห่วงนะคะ ก็จะมีทั้งแอดมินนะคะ คอยตอบคอมเมนต์แล้วก็เป็นแอนนาที่ตอบคอมเมนต์เองพร้อมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกความห่วงใยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่คอย support ว่าสิเป็นเรื่องยาหรือว่าไอ้ซอยพยุงยางตอนนี้ก็เป๊กๆค่ะ <laughs> เออ นั่นแหละ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันค่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้นะคะพ้อกันเด้อ อยู่ที่ เฮาอยู่ไสเฮอมื้อนี้
อยู่พิจิตร
พี่น้องจังหวัดพิจิตรนะคะ
ดงเจริญ
อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตรค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจหมู่เฮาแหน่เด้อมื้อนี้ แล้วก็ที่สำคัญมาให้กำลังใจแอนนาแหน่ว่ามื้อนี้สิย่างขากะเผลกบ่ หรือว่า <laughs> สิตกบันไดอีกบ่ เนื่องเป็นคนบ่เคี่ยมค่ะ แบบว่าเป็นคนบ่ค่อยเรียบร้อยปานใด เฮ็ดอิหยังกะบุบกะบับ ก็เลย ถามว่าตกบันไดบ่อยไหม ตกบ่อยมาก ตกบันไดเวทีก็ตก ตกบันไดรถก็ตก แต่เพียงแค่ว่ามื้อนี้ตก ตกแฮงแล้วก็ตกเจ็บ เพราะว่าใส่ชุดราตรีสีดำนะคะ ก็เลยเจ็บกว่าหมู่ เจ็บกว่าปกติ เพราะว่าบ่สามารถแบบ ชุดมันพะรุงพะรังอะ เออ มันเอาเจ้าของบ่อยู่ ก็อาการเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ค่ะ
จากคลิปที่โพสต์นะครับ ก็ได้มีการระบุว่าวันนี้ได้มีการทำงานปกตินะครับ แล้วก็อาการดีขึ้น ทางบักตูมตามแชนแนลนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็แสดงความห่วงใยมายังน้องแอนนา ฟีนิกซ์ เสียงอีสานให้หายเร็วๆ ด้วยนะครับ